ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ YouTube ทุกคนไม่ชอบ Happy Wheel นั่นเอง แล้วเรามาเริ่มเล่นกัน
มียาหรือยังลูก
ฮาร์ดอาร์ต เอาแล้วเอาแล้ว อะไรอะอะไรอะอ๋อสอนมันให้สอนนั่น ใจเย็น
มาม่ากินให้หมดลูก
รู้แล้ว จังหวะนี้นะทุกคนโดดกดโดด นี่ อันใบชูเรต ผมเป็นคนชอบร้องเพลงนะครับ เกือบแล้วนะครับทุกคน ใบชูเรตา จังหวะนี้นะทุกคน Happy ชนะแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มด่านที่สองกันเลย อะไรอะ ป่า โฆษณามันเยอะมาก คือแบบโฆษณานี่คือแบบเต็มเลยแหละ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มันมีโฆษณาเยอะมาก ก็ผม ไป อันใบซูเรตา เงียว มันไม่ซื้อเลยจ้ะ มันก็มีโฆษณาอย่างนี้นะครับ มันไม่ก็ต้องเริ่มเป็นใหม่แหละ เพราะว่ามันตายง่ายมาก โอ้โอ้หักทันที วีแล้ว ไม่น่าเหลือ ต้องเริ่มเงินใหม่แล้ว ผม จังหวะนี้นะคะท่านผู้ชม ใจเย็น ไม่ตึง จังหวะนี้นะทุกคนโดนเต็ม ขาดสองข้าง โอ้ได้สักที เดี๋ยวว่าจะได้เนาะแบบยากมาก ไปกันนะทุกคนด้วย เกือบโดนเฉียวไปนิดเดียว ตายทันทีที่หัวขาด โอ้ยไม่เหลือ ไม่น่าจะเหลือนะ งั้นก็ขอกราบขอบคุณที่เข้ามารับชมแค่นี้ครับ